สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาชม สวนทุเรียนค่ะทุกคน สวนทุเรียนสวนนี้ดูค่ะต้นนี้ สวนทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะคะทุกคน ทุเรียนภูเขาไฟ บ้านซำตะลมค่ะทุกคน บ้านซำตะรม อำเภอกันทรลักษ์นะจ๊ะ เป็นสวนเพื่อนของแม่นางรจนาเองค่ะนี่ เพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันตั้งแต่ มัธยมนะคะเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้มาสังสรรค์กัน สังสรรค์กันก็จะมีเสียงเพลงหน่อยเด้อทุกคนเด้อ จะมีเสียงเพลงที่เปิดในกลุ่มกันนะจ๊ะ ดูค่ะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน โตมาก คนเด็กค่ะ ดกมากค่ะทุกคน ที่อันต้นแต่ละต้นนี่เพิ่นจะเขียนไว้ว่า มีอยู่กี่ลูกนะคะ ดูต้นนี้นะคะ มีกี่ลูกนะคะ จากนับแล้วนะคะ ไม่เห็นค่ะทุกคน อ๋อ เป็นกิ่งค่ะทุกคน 50 ลูกค่ะ ต้นนี้ 50 ลูกนะคะ 50 ลูกค่ะทุกคน ดูพื้นข้างล่างเขาเนี่ย จะบ่มีวัชพืชนะคะ สังเกตดูนะคะ จะบ่มีวัชพืช จะไม่ให้วัชพืชขึ้นมาเลยเนาะ เพราะว่าถ้ามีวัชพืชนั่นคือมี เอิ้นว่า มีแมลงเนาะ แต่มีแมลง มีเชื้อโรคหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็จะสามารถควบคุมได้เนาะค่ะทุกคน ดูค่ะนู่น นี่ค่ะ ทุเรียนเมืองกันนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อกันนะคะ ปีที่แล้วเพิ่นผลผลิตเพิ่นบ่หลายค่ะทุกคน ปีนี้ผลผลิตเพิ่นเยอะมาก นี่ต้นนี้น่าจะเป็นมูซันคิง ทุกคน นี่นะคะ แม่นางรจนาคิดว่า น่าจะเป็นมูซันคิงเนาะ ลูกจะกลมๆค่ะทุกคน ลูกกลม ลูกบ่มีกลีบ ลูกบ่มีกลีบค่ะ ถึงจะเป็นมูซันคิงนะคะ และเพิ่นว่าเพิ่นมีพันธุ์กระจิบ นกกระจิบด้วยนะคะทุกคน เนี่ยแม่นางรจนาว่าตัวนี้น่าจะเป็นนกกระจิบค่ะทุกคน นี่พอเพิ่นเอามาให้กินแล้วนะคะ ลองกินมึงแล้วนะ เพิ่นให้ลองกินแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นนกกระจิบ เมื่อกี้ลูกกลมๆ มูซันคิง ส่วนถ้าเป็นหมอนทองนี่จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ดูนะคะ หมอนทองนี่ต้นเตี้ยๆเองค่ะทุกคน เนี่ย หมอนทองเนี่ย หมอนทองจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นภูเนาะ เป็นภูๆอะค่ะ เป็นภู เป็นภูๆค่ะทุกคน เพื่อนแม่นางนี่เป็นครูเลยค่ะ เป็นครู ดูค่ะ นี่คือหมอนทองค่ะ ดูค่ะ หมอนทอง หมอนทองจะเป็นลักษณะนี้ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า